สวัสดีนะครับ บังเอิญผมเปิดใน Google เนาะ เห็นรูปพระอาทิตย์ขึ้นนะครับ ตรงแถวปราสาท ปราสาทอะไรวะ ชิบหายแล้ว ลืม ปราสาทอะไรอะ สัจธรรมอะไรสักอย่างเนี่ยแหละครับ เห็นรูปมันสวยมากนะครับ ก็เลยเดี๋ยว ว่าจะลองไปสำรวจสถานที่ก่อนนะ ว่าทางเข้าเป็นยังไงนะครับบังเอิญอยากได้รูปตอนพระอาทิตย์ขึ้นแล้วมีฉากมีปราสาทอยู่นะครับ ก็สวยดีนะ ผมเห็นใน Google Maps นะฮะ เห็นสวยดี เดี๋ยววันนี้นะครับ ผมจะลองไปสำรวจเส้นทางก่อนนะครับ ว่าเข้าทางไหนได้บ้างนะ พอดูดูจากใน Google แล้วเนี่ยรู้สึกว่าจะไม่มีทางให้เข้าเท่าไหร่นะครับ เลยไม่มั่นใจนะ ตอนนี้ผมก็จะไปตาม Google Maps เนาะ แล้วก็เดี๋ยวลองไปวัดดวงกันนะครับ ถ้าได้นะครับ เดี๋ยวตอนเช้าเนี่ยผมจะมา แล้วก็มาเก็บภาพบรรยากาศให้เพื่อนๆได้ดูนะครับ ที่นี่ก็พัทยาเหมือนเดิมนะครับ เนาะ นี่นะครับ ทางไปปราสาทสัจธรรมแน่ เขาบอกค่าเข้าแพงนะครับ ผมอยู่นี่มาผมยังไม่เคยไปเลยนะครับ เพราะว่าค่าเข้าแพงก็เลยไม่ได้ไป อ้าว เข้าผิดซอย เวรกรรม อ้าว ทางตันเหรอ ไปไหนเนี่ย ไม่ใช่ ไม่ใช่ละ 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 <laughs> เออ ไม่ใช่ละ ไม่ใช่ละ กูกลับ เดี๋ยวถามเขาเอานะครับ เดี๋ยวผมจะถามเขา พี่ครับ เอ่อ ไปดูจุด จุดชมวิวที่พระอาทิตย์ขึ้นน่ะ มันไปทางไหนครับพี่ อ่า เดี๋ยวผมให้
จุดชมวิวมันมันอยู่จะอยู่หลังคอนโดนี่
เหรอครับ
ใช่แต่แต่มันเดินทางนี้ไม่ได้มันต้อง
ทางไหนพี่
ต้องเข้าตรงวงอมาตย์ทาวก็ได้แล้วก็เดินเลาะมานี่แล้วก็
เลี้ยว
เข้าไปขวามือใช่ครับวงอมาตย์ทาวแล้วก็เดินเลาะมานี่
ขวามือ โอเค ขอบคุณมากครับ โอเค
จะอยู่
จะอยู่แถวนี้ใช่ไหม
หลังคอนโดนี่แหละใช่
ขอบคุณมากครับ อ่าโอเคตอนนี้คือ จี พี เอส จี พี เอส ใช้ไม่ได้นะครับ เดี๋ยว ต้องไปตามที่พี่เขาบอกเนาะ แล้วต้องเดินมาหน่อยเหรอ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บไปทางนี้ ทางนี้ เฮ้ย ได้จริงเหรอวะ จริงพูดเล่นเนี่ย เออได้ว่ะ อ๋อ โอเค โอเค เข้าใจละ เข้าใจละ พื้นที่ส่วนบุคคลป่าวะ อืม อ๋อ คือจอด ประมาณนี้ ผมจอดนี่เลยสิ ใช่ไหม อ๋อ ไปครับ ถ้าพรุ่งนี้เช้ามาได้นะครับ เดี๋ยวผมจะมาเนาะ อยากได้รูปแบบตอนพระอาทิตย์ขึ้นจังเลย ไม่รู้ว่าบรรยากาศจะเป็นยังไงนะครับ เฮ้ย ได้อยู่นะ ได้อีกแล้วดู อุ้ยฝรั่งเต็มเลย อ๋อ ไอ้นี่มันคือหาดสอดออะไรนี่หว่า ชัวร์เลยอะ แล้ววิวปราสาทอยู่ตรงไหนเนี่ย เฮ้ย ตรงนี้ก็ได้นี่หว่า มีร้านอาหารด้วย ที่ผมงงคือ อยู่ไหนวะ <laughs> ไอ้เหี้ย หรือจะไม่มี โอ๊ย โอ๊ย เที่ยวทางนี้ ไหนวะ ไหนวะวิว เออ เอ้า โถเอ้ย เดินได้ก็ไม่บอก ให้กูปีนอยู่ได้ ไหนว่าวิวปราสาทอะ ไม่เป็นไร ในเมื่อเราพลาดแล้ว เราก็ต้องเดินต่อไป เครียดเลยวะเนี่ย เออลืมไปนี่ โอ้ย เฮ้ยแต่น้ำโอเคนะ รู้สึกจะมานั่งตรงนี้มีแต่จะส่องเต็มที่เลยนะ ร้อนอยู่เหมือนกันนะ โอ้ร้อนเหมือนกันนะเนี่ย โอ้ย ไม่เหมาะเลยอันนี้ ไม่เหมาะที่จะมานั่ง นอกจากจะ พักที่โรงแรมนะครับผมว่า ก็คงต้องพักโรงแรมเขาอะเนาะ ถึงจะได้แบบ แค่นี้ได้ แต่ในเมื่อไหนๆผมก็มาแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะ หาวิวหารูปนั้นให้ได้ มันไม่มีที่จอดที่อื่นหรอวะ จอดไกลขนาดนี้นี่ไม่ไหวแล้วเว้ย ที่นี่คือตรงไหนเนี่ย ของโลกเนี่ย ไม่แนะนำให้มาเลยนะครับ นอกจาก ใครจะบ้าเหมือนผมนั่นแหละ ไหนเนี่ยปราสาทกูเนี่ย ใครเห็นปราสาทกูมั่ง นี่ไงปราสาทเจอแล้ว เออโห ต้องเดินไกลขนาดนี้เลยเหรอ นี่ไง โอ้โหแล้วถ้ากูมาตอนเช้า ไม่ใช่อ่ะ มันต้องมีทางที่ดีกว่านี้สิวะ ทำไมดูมันลึกลับซับซ้อนจัง เฮ้ย ทำไมกูต้องเดินไกลขนาดนี้เนี่ย ไม่ใช่หรอก แล้วกูจะแนะนำ เพื่อนๆในเพจได้ยังไง ไปถามเขาดีกว่า พี่เข้าทางไหนครับเนี่ย โคตรไก่ โอ้ย ไม่ใช่เรื่องละ ไม่เหมือนในรูปเลย หรือว่ากูต้องมาพักโรงแรมแถวนี้กูถึงจะได้รูปนั้น พี่มารถจากไหนกันเนี่ย ผมถามได้ไหม เฮ้ย ตอนนี้ผมเหนื่อยมากเลย คือสรุปกูต้อง มาพักที่นี่ใช่ไหมกูถึงจะได้รูปปราสาท เฮ้ยแต่หาดมันได้นะครับเออมัน คือถ้ามีที่จอดรถนี่จะ ดีมากนะครับแต่กลางคืนไม่น่ามา <laughs> ดูดิ คลิปเปี่ยวชิบหาย <laughs> เฮ้ยจอดไกลไป ถามว่า ขอโทษนะครับ สมมุติถ้าจะมาตรงหาดเนี่ยครับ เอารถไปจอดไหนดีครับเนี่ย เพราะผมเอารถจอดตรงนู้นนะ
มันก็จอดได้ที่เดียว
เหรอครับตรงนี้ไม่มีที่สามารถเข้ามาจอด
ไม่ มันก็จอดได้ที่เดียวที่นี่
ตรงตรงข้างนั่นเหรอครับแล้วเราก็เดินมาจากเนี่ยมา
ใช่
ตอนแรกผมว่าจะตอนเช้าครับว่าจะมาถ่ายรูปตอนพระอาทิตย์ขึ้นกับปราสาท พอเห็นในใน Google มันสวยดีครับ
อ๋อ
ใช่ก็เลยจะมาถ่าย แต่ดูทรงแล้วถ้ามาตอนเช้าเนี่ยเหมือนผมจะต้องมาพักแถวเนี้ย ถึงจะได้รูปอะ
มันก็จอดที่เดียวที่นู่น ตรง
เออ
ที่
เหรอครับ
มีที่เดียว
เสียดายนะครับเนาะ
ใช่ เพราะตรงนี้มันเป็นที่ไอ้นี่ส่วนบุคคลเขา
อ๋อเหรอครับ
เข้าไม่ได้
จริงๆหาดไม่ใช่ส่วนบุคคลใช่ไหมครับแต่ที่ที่ก่อนจะเข้ามาเนี่ยเป็นส่วนบุคคลหมด
ใช่ จะได้
เออนะครับเนาะเป็นที่เที่ยวได้เลยเนี่ยครับเนี่ย เสียดายอ่ะ มาถึงที่แล้วนะครับนี่ บรรยากาศก็ประมาณนี้นะครับบังเอิญได้คุยกับลุงกับป้าเขาเนาะ วิวดีมากเลยอ่ะน่าจะทำแบบเหมือนร้านตรงนั้นเลยอ่ะ ดูสิทุกคน โคตรน่าเสียดายนะครับปัญหาคือไม่มีที่จอดนะครับ ถ้าจอดรถตรงนู้นแม่งเดินโคตรไกล <laughs> เฮ้ยดีมากเลยนะครับแต่กลางคืนไม่น่ามานะ เชื่อผมว่ามันน่ากลัว ไอ้บ้าน เนี่ย <laughs> ดีมากเลยนะครับ ดูดิทุกคน วิวดีมาก เนี่ยดูดิดูผมนั่งดิ มันจะไม่ดียังไงอ่ะ ใช่ไหม เออไม่น่าไม่น่าไม่น่ามีที่จอดจริงๆด้วยสงสัยต้องจอดที่เดิมนะครับแล้วก็มา แนะนำ ใครอยากมาก็มานะครับ ไม่อยากมาก็ไม่ต้องมาง่ายสุด ดูดิ โอ้โหทุกคนวิวดีมาก มันไม่มีที่จอดจริงว่ะมันเหมือนเป็นที่โรงแรมนะครับ แต่วิวแม่งใช้ได้เลย ผมว่าวิวตรงนี้สวย ตรงนี้สวยสุดละเนี่ยตรงนี้สวยมาก เพราะว่ามันได้เห็นวิวปราสาทนะครับ โคตรสวยอะ เออทางมีก็เดินกูไม่เดินเลย เออ นะตอนนี้กำลังตัดสินใจว่าผมจะมาถ่ายรูปตอนเช้าดีไหมนะครับ ไม่มั่นใจเลย <laughs> วิวดีมากอ่ะวิวดีมาก เริ่มเย็นแล้วนะครับพระอาทิตย์ตกฝั่งโน้นเนาะแล้วคุณดูปราสาทดิ โอ้โหคุณเอ๋ย เสียอย่างเดียวนะครับเดินไกลไปหน่อย ไม่หน่อยอะเยอะเลย เดินไกลมาก เดี๋ยวผมว่าเดี๋ยวผมจะตั้งกล้องตรงนี้นะ โอเคครับเดี๋ยวเราได้เวลากลับแล้วเนาะ ตอนนี้ก็เดี๋ยวทยอยเก็บของ นะครับ ไม่รู้มอไซค์หายเปล่า <laughs> ข้อเสียคือมันจอดรถไกลไปหน่อยนะครับ แต่วิวใช้ได้เลยผมบอกเลยวิวนี้ ผมให้เลยสิบนะครับ อยากจะมาเหมือนกันนะตอนเช้านะเดี๋ยวผมดูก่อนนะว่า คุ้มค่าไหม นะครับ ที่จะเสี่ยง ผมกลัวมันจะมืดไปครับ แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งมัน มันไม่ใช่ที่สาธารณะด้วยเนาะชายหาดที่สาธารณะนะครับแต่ ก็เดี๋ยวค่อยดูอีกทีนะครับ ถ้าได้ก็เดี๋ยวก็เห็นคลิปเห็นรูปเองนะฮะ ถ้าไม่ได้ก็แล้วไปเนาะ <laughs> โอเคเดี๋ยวผมจะพยายามนะครับ มาให้ได้นะครับเพื่อ เปิดโลกทัศน์ใหม่ให้ เพื่อนๆได้เห็นว่าพัทยามีที่แบบนี้นะครับ โอเค ไปเดี๋ยวผม เก็บของนะครับกับ คลิป อาจจะตัดแค่นี้นะครับเพราะว่าเดี๋ยวตอนนี้มันเหลือไม่กี่นาทีเนาะแค่เดินไปนี้ก็หมดเวลาแล้ว ไม่มั่นใจว่า จะอยู่ทัน ถึงรถหรือเปล่านะครับ ยังไงผมก็จะลาไว้ก่อนล่วงหน้านะครับเบื้องต้น นะครับ ก็ขอบคุณ นะครับที่ติดตาม ไปไปละ